ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับการ Unbox ในส่วนการเปิดกล่องรีวิวไพ่กันนะคะ วันนี้ถึงคิวของ Law of Attraction Tarot นะคะ เมื่อกี้ทำอะไรใช่ป่ะ <laughs> เมื่อกี้ กำลังพยายามทำแบบ คือเขาบอกว่าเขาจะใช้คริสตัลในการที่จะ เคลียร์พลังงานที่ก่อนที่ คือเหมือนกับเคลียร์พลังงานที่มาจากโรงงานอะ จาก จากที่ แหล่งผลิตไพ่อะเนาะ เพราะเราไม่รู้ว่าผ่านกี่มือกี่มือมา มาบ้างแน่ เราก็ต้องล้างพลังงานก่อน <laughs> คือเคยได้ยินมาแบบนั้นนะคะ เพื่อนๆใครมีข้อมูลหรือใครเคยใช้เนี่ยบอกกันได้นะว่าจริงๆแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ หลังจากที่ใช้ไป หลังจากที่ ล้างพลังงานพวกนี้ไปเนี่ย เอ่อ ทำให้การดูไพ่ดีขึ้นไหม ทำให้สมองเราปลอดโปร่งจริงไหมนะคะ อยากรู้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเห็นในคลิปต่างชาติ คลิปต่างชาติ <laughs> คลิปต่างประเทศเนาะ เอ่อ ฝรั่งเนี่ยเขาจะมีใช้แบบนี้เหมือนกัน เราก็เห็นคนไทยที่ เอ่อ บางคลิปเนี่ยก็มีทำอย่างนี้เหมือนกันนะคะ ก็เลยอยากรู้ว่า เอ่อ พอใช้แล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วพอ เอ่อ คือเราใช้แล้ว แล้ว คือไม่ใช่เราใช้ เรา พยายามลองทำอ่ะ ก็ ด้วยความที่อาจจะดูไม่ได้เยอะอะไรอย่างนั้นมั้ง ก็เลยแบบไม่ได้ ไม่ ไม่เข้าใจว่ามัน มัน มันช่วยยังไงบ้างอะนะคะ โอเคมาถึง ชุดนี้ดีกว่าเนาะ ชุดนี้จะเป็น Tarot ค่ะ เป็น Tarot กันอีกแล้วนะคะ ชุดนี้มาจาก Asia Books นะคะ เจ็ดเก้าห้า แน่ Law of Attraction เป็นเรื่องราวที่เคยได้ยินกันเยอะมากๆเลย ชุดนี้ออกมานานแล้วนะ ออกมาพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ ทำไมนางเพิ่งเอามาเนี่ย ยี่สิบสี่ เดือนหก ปี สองสิบ นะคะ ก็คงจะมีคนติดตามเยอะอะเนาะ ก็เลยเอามาอีกรอบหนึ่ง จากค่าย Lo Scarabeo ค่ะ ชุดนี้ Marina Roveda แล้วก็คนวาดก็คือ Simone Gabriel Gabrielli Gabrielli อ่ะนะคะ ก็ Law of Attraction หรือกฎแห่งการดึงดูดนั่นเองนะคะ อ่ะ คุ้นกันบ้างหรือยังกฎแห่งการดึงดูด ยุคหลังๆมาเนี่ยรู้สึกว่าจะมีคนพูดถึงกฎแห่งการดึงดูดเยอะมากๆเลยนะคะ ก็ เรียกได้ว่า เป็นอะไรที่ฮอตฮิตมาก มีเพื่อนๆคนไหนเคยใช้ไหม เรื่องกฎแห่งการดึงดูด เราเคยใช้นะ แล้วมันก็ได้ผลด้วย เออ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสค่อยทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะ จริงๆอ่ะตั้งใจจะทำเป็นอีก channel หนึ่งเกี่ยวกับเรื่องราวของ ออกแนวแบบจิตวิทยาออกแนวแบบอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าก็ <laughs> เดี๋ยวเอาเอาช่องนี้ให้รอดก่อน <laughs> นะคะ ก็ เรียกว่า อุ้ยขาด ก็เรียกว่าอยากจะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการให้ข้อมูลกับคนทั่วไปเนาะ ด้วยความที่งานของเราทำเนี่ยมันจะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะคะ ก็เลยแบบอยากจะทำอันนี้ออกมา อ่ะ เรียบร้อยแกะเรียบร้อยแล้วนะคะ Law of Attraction อ่า ภาพนี้เรื่องของสมองมีกลไกของสมองเห็นไหมมีเครื่องจักรอยู่ในสมองด้วย ไพ่ตัวนี้เป็น Tarot เพราะฉะนั้น เจ็ดสิบแปด ใบแน่นอนนะคะ มาดูกันว่าครบหรือเปล่า ครบสิ ไม่ครบได้ไงเนี่ย ไม่ครบเอาไปคืนไม่ได้แล้วนะ เราซื้อมาพักหนึ่งแล้ว แล้วยังไม่ได้มีเวลาที่จะเอามารีวิวกันนะคะ วันนี้ก็ถึงคิวของเขาแล้วนะคะ Law of Attraction ว้าวว้าวว้าว อันนี้เป็นโฆษณา โฆษณา เฮ้ย ใช่ป่ะ หรือมีภาพนี้ด้วย นี่ค่ะ มีคู่มือให้นะคะ อย่างเดิมเลยของ Lo Scarabeo จะเป็นแนวนี้ เลยนะคะ เปิดได้ง่ายขึ้นเนาะ เพราะว่ามีที่ฉีกไพ่ให้นะคะ นี่ นี่ เปิดง่าย เปิดง่ายวึบเลย โอ้ หู คืออะไร นี่ไง มันเงาวึบวึบ นี่นี่เงาวึบวึบเลย เห็นปะ โอ้โห แต่กลิ่นแรงมากๆ ต้องบอกว่าขึ้นจมูกตึ้งเลยนะคะ กลิ่นของ การอาบเคลือบมันของเขาอะค่ะ เออ มัน มันเหม็นอะ <laughs> ตรงๆเลยนะ มันเหม็น อื้อหือ ห้องเราจะอบอวลไปด้วยกลิ่นอันเนี้ย เดี๋ยวเราต้องเปิด ดูด กลิ่นละนะคะ กรองอากาศไป โอเค ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นรูปของกุญแจนะคะ มี เข้าใจว่าเป็นจักรวาลนะคะ ก็ เป็นกุญแจไขไปสู่ความลับของจักรวาล อารมณ์นี้นะคะ ด้านหลังมาดูคู่มือของเขากันก่อนนะคะ คู่มือเป็นเล่มบางๆแบบนี้ แน่นอน Lo Scarabeo เขาจะแปลทั้งหมด เท่าไหร่เนี่ย ห้า ภาษา นะคะ ตัวนี้ปกหลังนะคะ ก็ thank you card อะไรอย่างนี้ แล้วก็บอกว่าไปตามต่อได้ที่ tarot association dot net นั่นเองนะคะ ทีนี้อันนี้เป็นตัวคู่มือเขาค่ะ โห วันนี้ไปไวมาก วันนี้ energy ดีมากๆ <laughs> อ่า โอเค มีทั้งหมด ห้า ภาษานะคะ เรามาดูที่ภาษาอังกฤษกันละกันนะคะ ก็จะพูดถึงกฎแห่งการดึงดูดแหละ ว่าจะทำยังไงให้ฝันของคุณเป็นจริง อืม จริงๆเรื่องพวกนี้นะ ลองศึกษาดู ลองทำตามดู มีจริงนะ ไม่ได้มาหลอกให้เชื่อ อ่า กฎแห่งการดึงดูดนะคะ นี่เขาก็จะ เขาก็จะ เกริ่น เกริ่นให้ฟังว่ามันคืออะไรยังไงนะคะ แล้วก็พูดถึงตัวไพ่ของเขาเนาะ เอ่อ ตึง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  มี major แหละนะคะ แล้วก็จะบอกนี่เขาจะบอกความหมายไว้ด้วยนะ ข้างหลังนี้ โอ้ เขาใช้ The Fool เป็น confusion นะ เนี่ยค่ะ Wheel of Fortune หรือ Wheel of Life เอ่อ Hangman คือ Doubt อืม Hangman ทำไมแปลว่า Doubt อืม โอเค ก็แล้วก็ Minor นะคะ ชุดนี้ นี่ ก็จะมีความหมายแล้วก็อธิบายเล็กๆอยู่ข้างหลังนี้นะคะ ก็ชุดไพ่เหมือนเหมือนกับ Rider Waite ปกติ ก็คือมีชุด เอ่อ ไม้ ชุดเหรียญ ชุดดาบ แล้วก็ถ้วยนะคะ ใช้เหมือนกันเลย แต่ว่าชุดคอร์ดเนี่ย court card จะเป็น เอ่อ Knave Knife Knight นะคะ ข้อ Knave ไหม Knife Knave <laughs> Knight แล้วก็ Queen แล้วก็ King นะคะ ก็ เอ่อ เป็น Young เป็น Friend เป็น Mother แล้วก็เป็น Professional โอ้ King เขาให้เป็น Professional เหรอ No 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 แล้วแต่ว่าอยู่ในชุดไหนนะคะ อย่าง King ที่เป็น King ที่เป็นอะไรอะ King ที่เป็น King ถ้วยเนี่ย เขาก็หมายถึง professional อ่า อย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าพอมาเป็น King ที่เป็น King ดาบก็จะเป็น professor อืม อย่างเงี้ยนะคะ โอ้ อธิบายให้ keyword ไว้ดีเลยนะ ในชุดนี้นะคะ แล้วก็พูดถึงการวางไพ่ การ spread ไพ่ว่าเป็นแบบไหนบ้างนะคะ อันนี้ Illusion on page สอง เขาบอกให้ดูที่หน้าสอง ก็คือวางไพ่แบบหกใบแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีความหมายอยู่ในหน้านี้ เออ ทำไมไม่อยู่หน้าเดียวกันนะ โอเค อ่ะ คู่มือสั้นๆ เล็กๆ กระทัดรัด กระชับ เหมาะแก่การเอาไปอ่านเล่นได้เลยนะคะ แล้วก็แปลได้ง่ายนะคะ ส่วนอันนี้ ก็ <laughs> มึน เดี๋ยว อย่าเพิ่ง มึนกับไอ้กลิ่นเนี่ย ก็ในส่วนของตัวด้านหลังของไพ่จะเป็นแบบนี้นะคะ อย่างที่เมื่อกี้เราดูไปแล้ว แล้วก็ตัวเนื้อกระดาษนี่นี่ หืม ยอมแพ้กับกลิ่นกระดาษนี่จริงๆ กลิ่นเคลือบเนี่ยค่ะ มันเหม็นมาก เอ่อ พูดไม่ถูกเลย กระดาษเขาบางนะ ก็ไม่ ไม่ถึงกับหนามากนะคะ ก็มีความยืดหยุ่นได้ดี แล้วก็ในส่วนของหน้าไพ่กันบ้างดีกว่าเนาะ เราจะไปแบบเร็วๆเลยดีกว่า โอ้ เข้าไป สิบ นาทีละ เอ่อ ในส่วนของหน้าไพ่เดี๋ยวเราดูกันแบบเร็วๆนะคะ เพราะว่า จะ มึนหัวค่ะ <laughs> จะมึนหัวค่ะ เอ่อ อันนี้เนาะ ในส่วนของ The Fool โอ้ The Fool เขาดูแบบมี acting เขาดูแบบมีความสุขดีนะ ดูแบบว่า โอ้ เริงร่ามากๆเลย โอ้ อันนี้หน้าตาเคร่งเครียดมาก อันนี้คือ The Magician นะ อะไรอะ งง เฮ้ย เออ งงอะ งง The Magician อ่ะ ไม่เป็นไร ดูภาพไปกันก่อนละกันนะคะ เป็นภาพผู้หญิงถือกระดาษหนึ่งใบนะคะ เอาผ้าพันตัว ผ้าสีดำพันตัวนะ แล้วก็ อันนี้ Empress ใช่ไหม ก็กำลังเขียนหนังสือ เขียนเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยว ทำไมมันดูแปลกๆ ขอดูใบที่สามนิดนึง อืม Empress เขาแปลถึง expression คือการ คือการแสดง การแสดง อาจจะแสดงความรู้สึกอะไรเงี้ยเหรอ ว้า ลึกซึ้งมาก เขาบอกว่าถ้าอยากให้ความฝันของคุณเป็นจริงอ่ะ คุณต้อง express มันออกมา ต้องแสดงมันออกมา อาจจะเป็นเรื่องของการเขียนก็ได้ เออ แสดงความตั้งใจของคุณในเชิงของ positive หรือว่าในมุมของความแบบ เชิงบวกอ่ะ เออ เออ ว่าแบบปรารถนาที่จะเป็นอะไร หรืออยากได้อะไร หรือแบบอยากเป็นอะไร อยากทำอะไรเนี่ย ให้เขียนให้แสดงมันออกมา ว้าว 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 มันเปิดมิติของการเป็นแบบ ไม่ใช่ Rider Waite ปกติอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ชุดนี้น่าสนใจแฮะ <laughs> ดูไปต่อไม่ถูกเลย ใบที่สี่ เขาพูดถึง อะไรนะ Emperor ใช่ไหม โอ้ เขาบอกว่า Emperor คนเนี้ย เขา เป็นคนที่ mature เป็นคนที่แบบ มีวุฒิภาวะทางอารมณ์สูง คือเต็มสมบูรณ์แล้วอะ ไม่ใช่คนที่แบบมาง้องแง้งไร้สาระอะไรอย่างเงี้ย เขาเป็นคนที่แบบ เอ่อ ผู้ชายคงไม่ง้องแง้งมั้งนะ เอ่อ ถูกเติมเต็มมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เขามีความ มีวุฒิภาวะอะมากพอ เติบโตมากพอ ภายในนะ ด้านจิตใจ ด้านอะไรอย่างเงี้ย ของเขาสมบูรณ์มาก เขาบอกว่าถ้าอยากให้ความฝันของคุณเป็นจริงได้ง่ายๆเนี่ย คุณจะต้องแบบ เอ่อ เรียกว่ายึดมั่นใน ใน value ของคุณ ในแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ คุณค่า เออ ของคุณ เออ ตระหนักในคุณค่าของตัวเองเนี่ย เออ อย่าไปยอม อย่าไปคอมโพรไมซ์ให้กับอะไรที่มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนกับ อย่าไปแบบ อ่ะ หยวนหยวนแบบอารมณ์อย่างเงี้ย ไม่ ไม่ คือเขาต้องแบบยึดมั่นในคุณค่าค่านิยมที่เขายึดถือ แอบ อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ อุ้ย น่าสนใจนะชุดนี้ โอ้ ว้าว ว้าว อ่ะ แต่เราให้ดูหน้าไพ่กันไปก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวยังไงเนี่ย คงมีต่ออีกชุดหนึ่งสำหรับการที่ โอ้ เลทไปไหมเนี่ย เรทค่ะ เรท ไม่ใช่เลทนะ เอ่อ ให้ดูหน้าไพ่ไปก่อน แต่ว่ายังไงมีต่อชุดที่สองแน่นอน เอ้ย คลิปที่สองแน่นอน เพราะว่ารู้สึกว่าชอบค่ะ อินกับชุดนี้นะคะ มีความอินในมุมของ เฮ้ย เขามีการแปลไพ่ที่แตกต่างออกไปจาก Rider Waite ปกตินะคะ เอามาผูกเรื่องราวให้มันเกี่ยวข้องกับ Law of Attraction หรือว่ากฎแห่งการดึงดูดได้นะคะ อืม ถ้าคุณอยากให้ฝันของคุณเป็นจริง คุณจะทำอย่างไร อืม ดีไหมพี่กับคาเรื่องนี้ดีไหม แล้วใช้ไพ่อันนี้นะ เออ เออ น่าสนใจ นี่นี่นี่ จะบอกว่าสวยงามมากๆเลย อ่ะ ไม่ถึงขนาดนั้นก็ได้ แต่มันดูเรียวมาก ภาพเขา โอ้ หยินหยาง หยินหยางนะคะ นี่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  มีกุญแจไขไปสู่อะไรสักอย่าง กุญแจสู่ความสำเร็จก็ได้นะ สี่ถ้วย ว้าว เฮ้ย ถ้วยเหรอ สี่กุญแจ เดี๋ยว เริ่มงง เริ่มงง อันนี้คือสี่อะไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราดูให้ ไม่มีสัญลักษณ์บอกด้วยนะ เออ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากัน จะเป็นในสีถ้วย อืม โอเค นี่คือถ้วยนะคะ สี่ถ้วย เมื่อกี้ เจ็ดถ้วย อืม เห็นไหม เจ็ดถ้วยไม่จำเป็นต้องมีแบบ อะไรที่เกี่ยวกับถ้วยเจ็ดใบอะไรเงี้ย มันไม่จำเป็นเลยอะ ซึ่งเราชอบหน้าไพ่แบบนี้เหมือนกันนะ แปดถ้วย ไหนถ้วยอะ เห็นนะ คือไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นแบบเนี้ย เออ ชุดนี้ไม่ใช่แบบนั้นนะ ชุดนี้จะเป็นอะไรที่ฉีกออกมานะคะ เออ เป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยนะ มีคนเคยแนะนำให้เราซื้อชุดนี้มาตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่าไม่ได้ซื้อ <laughs> แล้วพอดีว่าเดินไปเดินมาหาชุดไหนไม่ได้ก็เลยได้ชุดนี้มา เฮ้ย ประทับใจ ชอบชอบชอบ เดี๋ยวต้องหาเวลาอ่านชุดนี้นะ อันนี้เป็นไพ่เหรียญแล้วนะคะ อืม บุหรี่ ใช่ปะ อืม คุกกี้เสี่ยงทาย <laughs> หัวสมองของเราเป็นเครื่องจักรกล นี่นี่นี่เห็นไหมมีกลไกอยู่ข้างใน อันนี้เป็นอะไรเนี่ย อันนี้คือเด็ก อัศวิน ราชินี และราชา ดูราชาแก่ใช่นี่ ราชินีสวยใช่ ปิ๊งใช่ นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นอัศวินนะคะ อืม มีความเป็นทันสมัยเนาะ เนี่ย ไพ่ชุดนี้ก็จะเป็นอะไรที่ทันสมัยขึ้นมานะคะ จะไม่ใช่แบบยุคโบราณโบราณและนะคะ นี่ อันนี้มาถึงกลุ่มไม้แล้วนะคะ หกไม้ เจ็ดไม้ แปดไม้ คือลืม Rider Waite ไปได้เลย เพราะว่าไม่มีอะไรที่บ่งบอกถึงความเป็น Rider Waite เลยนะคะ นี่ มิติใหม่สำหรับเพื่อนๆที่ติดภาพ Rider Waite นะ อืม เฮ้ย แนะนำชุดนี้ แนะนำชุดนี้ค่ะ เป็นอีกหนึ่งชุดที่ ว้าว เฮ้ย ชอบ ประทับใจชุดนี้ค่ะ อ่า ชอบหน้าภาพเขามากๆนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการสับไพ่ใช่ไหม โอเคเลย ทำได้ดีมากๆค่ะ ไม่มีปัญหาเลยนะคะ ได้ทั้งสองแบบเลย แล้วก็ส่วนการกรีดไพ่มั่นใจไม่มีปัญหาแน่ โอเค ชุดนี้เป็นอีกหนึ่งชุดประทับใจแนะนำต้องมี a must ถ้าคนที่ยิ่งคนที่ชอบในเรื่องของกฎแห่งการดึงดูดเรื่องราวของจิตวิทยาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราว่าอันนี้จะเป็นอีกหนึ่งชุดที่ให้คำตอบเพื่อนๆได้ ในเรื่องของการจะ how to หรือเรื่องของอะไรที่แบบเราอยากจะสำเร็จในเรื่องอันนี้เราควรจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งชุดที่จะให้ข้อคิดเพื่อนๆได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็เวลาที่เอาไปใช้ทำนายเนี่ยก็จะสามารถที่จะมีเพิ่มมุมมองหรือเพิ่มคำแนะนำให้กับผู้รับการทำนายได้เป็นอย่างดีเลยมากๆเลย โอ้ยตื่นเต้นนะเนี่ย อันนี้ชอบมากๆชุดนี้นะคะ ก็ยังไงฝากไว้อีกหนึ่งชุดนะคะ คลิปวันนี้เอาไว้ประมาณนี้ละกันเนาะ แล้วโอ้โห ดูดีได้เหรียญทองด้วย เอ้ย ได้ถ้วยทองด้วยนะคะ ก็ แนะนำแนะนำชุดนี้นะคะ ก็ฝากคลิปไว้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามไว้นะคะ อย่าลืม <laughs> อย่าลืมนะ อย่างที่เราคอมเมนต์ไว้ว่าถ้าสมมุติว่าถึง หนึ่งพัน ซับ เนาะ แล้วก็ สี่พัน ชั่วโมงใช่ไหม เออ เรามาแจกไพ่กันนะคะ ตอนนี้กำลังสั่งอยู่ กำลังสั่งอยู่ เขายังไม่ผลิตค่ะ เขายังไม่ผลิตชุดนี้นะคะ ก็ เอ่อ คนเขียนเนี่ยเป็นอะไรที่ เอ่อ ทุกคนติดตามผลงานของเขาแล้วกัน เอาบอกไว้ ใบ้ไว้แบบนี้แล้วกันนะคะ ก็เดี๋ยวยังไง เอ่อ <laughs> ฝากแชร์ ตัวคลิปออกไปด้วยเนาะ เพราะว่าตอนนี้ เรียกว่ายอดอะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแหละ แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้แบบ ทันใจเพื่อนๆหรอกเนาะ เราเข้าใจว่าถ้า เอ่อ กรณีที่จะแจกไพ่เราต้องรอนานขนาดนั้นนะ เรากลัวเพื่อนๆหายไปก่อนเนาะ <laughs> โอเค ก็ยังไงฝากคลิปไว้ด้วยละกันนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ก็กดติดตามเอาไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวรอดูคลิปหน้ากันว่าเป็น อะไรและจะถูกใจมากน้อยแค่ไหนตามดูกันค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ